รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Big Destination สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ Big Destination by ลีลาวดีฮอลิเดย์
True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย
ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางทั้งหลายเข้าสู่รายการ Big Destination และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชม เดินทางมายังประเทศสุดแสนคลาสสิกอย่างประเทศฝรั่งเศสครับ ฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจในด้านเศรษฐกิจที่มีค่า GDP มากถึงประมาณ 2.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี นับว่าใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก และยังจัดเป็นอันดับ 2 ในสหภาพยุโรปอีกด้วย โดยที่ประชากรชาวฝรั่งเศสมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี และในด้านการท่องเที่ยวประเทศแห่งนี้ก็เป็นเจ้าของมรดกโลกมากถึง 37 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งหลายแห่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เช่น หอไอเฟล พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ พระราชวังแวร์ซายน์เป็นต้น ในปัจจุบันประเทศฝรั่งเศสสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากถึงประมาณ 89 ล้านคนต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียว และในครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่บริเวณแคว้นอัลซัส แคว้นที่เป็นใจกลางรวบรวมเมืองเล็กๆ ที่สวยงามเอาไว้มากมาย และตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่หนึ่งในเมืองสวยๆ ที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก อย่างเมืองลิเควียครับ และตอนนี้พิธีกรของเราก็มารอกันอยู่แล้ว เราไปพบกับพวกเขาพร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับ
สวยจังเลยชอบจัง
สวยมากเลยตรงนี้
ที่สุดละของการท่องเที่ยวครั้งนี้นะ
ใช่ไหม
ชอบมากที่สุดเมืองนี้ชอบเมืองนี้มาก
ชอบไหมฮะ คุณผู้ชมวันนี้เราเที่ยวยุโรปนะครับเรามาแต่งตัวเนี่ยก็อากาศเย็นๆเที่ยวอยู่ที่ยุโรปอยู่ที่ฝรั่งเศสคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมเที่ยวเมืองเล็กๆของฝรั่งเศสถึง3เมืองทีเดียวรับรองว่า3เมืองนี้เป็นเมืองทีเด็ดทั้งนั้นนะเมืองเล็กๆน่ารักน่ารักเริ่มต้นจากเมืองเมืองนี้ก่อนชื่อว่าเมืองลิกเวียนะฮะเป็นเมืองเล็กๆของแคว้นอัลซาสคุณผู้ชมฮะแคว้นนี้เป็นแคว้นที่น่ารักที่สุดเมืองนี้เป็นเมืองที่เขาอยู่ข้างๆกันเลยคืออยู่กับไร่องุ่น
ติดเลย
เลย
ตั้งอยู่ใจกลางของไร่องุ่น
ติดกันเลย ครับ
เมืองถ้าเปิดคนอังกฤษก็จะเรียกริกเวีย
ครับ
ถ้าว่าคนของฝรั่งเศสจะริกเกอร์เวีย
นี่คน นี่ริคเวียนะฮะ
ริกเกอร์เวีย
ริคเวียเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเที่ยวสามเมืองอย่างที่เกริ่นเดี๋ยวเมืองนี้ก่อนฮะไปดูว่าหมู่บ้าน
ริกเกอร์เวียจากริกเกอร์เวีย
ที่มีอยู่เนี่ย บ้านหลังแบบเดิมเป็นยังไงตอนนี้ยังอยู่ครบนะฮะ เฮ้ย
เขามาตรงแน่เลยเขาชนเราแน่เลยเขาชนเราแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดไหมหยุดไหมหยุดไหมว้า
หยุด โอ้
เดี๋ยวจะพานั่งรถนี้เที่ยวเหมือนกันเดี๋ยวเราเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวจะพานั่งรถเที่ยวไปดูไร่องุ่นเหมือนกันคุณผู้ชมไปดูกันฮะเชิญฮะ
บ้า เชิญครับตอนนี้เที่ยวชมในเมืองก่อนนะครับ
ปล่อยลมเลยไหม
ปล่อยลมเลย
เอาละครับคุณผู้ชม ในตอนนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาเริ่มต้นกันด้วยการนั่งรถชมบรรยากาศรอบๆเมืองกันครับ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
นี่เริ่มต้นเป็นการนั่งแทรมทัวร์นะฮะหรือว่ารถรางนะคุณผู้ชมทัวร์ออกนอกหมู่บ้านไป
ไล่องุ่น
ไร่องุ่นแล้ว
นั่น
สำหรับการนั่งรถชมบรรยากาศรอบๆเมืองนั้น เป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆครับ เพราะนอกจากรถคันนี้จะพาคุณผู้ชม ไปวนรอบๆตัวเมืองด้านนอกแล้ว รถคันนี้ยังพาเราขึ้นไปยังบริเวณจุดชมวิวเหนือตัวเมือง ที่จะทำให้เราได้มองเห็นเมืองแห่งนี้ที่ล้อมรอบไปด้วยไร่องุ่นสวยๆอีกด้วยครับ
นี่พอท่านผู้ชมพี่เอ๋นะท่านผู้ชมบอกเดี๋ยวจะขึ้นเจ้าตัวนี้ขึ้นเลยนี่มาล่องรอบเมืองเลยรอบนอกก่อน
นี่ใช่เมือง
เรียกเราวนรอบนอก
ตัวเมืองอยู่นี่ โดน
ได้เห็นทิวทัศน์
ข้างกำแพงล้อมไว้เลยเมืองอยู่นี่ นี่เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นไต่ขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆคุณผู้ชมว่าลัดเลาะไต่ขึ้นไต่ลงไปเรื่อย
เรียกว่ารอบนอกของเมือง
ฮะ
เก่า
แล้วก็วิธีการนั่งชมเจ้าเมืองนี้นะฮะรถคันนี้ก็จะมีการอำนวยความสะดวกเราพอสมควรทีเดียว
ใส่มีหูฟัง
ใช่เรามีหูฟัง
เนี่ยภาษาก็มีอยู่ที่นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่14 ภาษา
มีหูฟัง ซึ่งเอาไปรวมกันไว้แล้วหมดแล้วนี่ฮะคุณผู้ชมมีทั้งหมด14ภาษาครับ หมดรอบหนึ่งรอบทัวร์
รอบใหญ่นะ
เดี๋ยวไปเดินเล่นกันดีกว่าฮะ
รอบใหญ่นะ
เดินเล่นชมเมือง
รอบเมือง
ฮะ
ชมวิวจาก bird eye view จากภาพมุมสูง
รอบเมืองขึ้น ครับ
แล้วก็รอบข้างในทะลุเข้ามาใจกลางเมือง คิดว่าท่านผู้ชมคงชอบเหมือนกับเรานะครับ โอ้นี่ก็ดูสิ
โอ้
เขาเก็บเขาเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย ฟ้าส้มเหลือง
จะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะบ้านที่มีแบบเฟรมแบบนี้มีเฟรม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 
นะ เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นซอยนี้ทั้งซอยเนี่ยดูสิ
เหมือนมีกรอบ เหมือนมีกรอบรูปแปะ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 ไม่เต็มเลยนี่คือเอกลักษณ์ของหมู่บ้านแถวนี้ในแคว้นนี้นะฮะสวยมาก
เนี่ยช่องนี้เข้าไปเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นบ้านหลังในนู่นสุดนู่นดูสีสันก็สิ
เก๋มาก สวยทุกมุมฮะ
ไม่ว่าจะมองไหนมองทะลุเข้าไปนี่ก็สวย
นี่ถ้าจริงๆถ้าวางแผนจะมาเที่ยวเมืองแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องพักสักคืนหนึ่งอ่ะ
ต้องพักสักคืนแล้วจัดกระเป๋าใบเล็กๆมาแล้วเราที่จะจอดรถนอกเมืองแล้วก็ลากมันเข้ามาแล้วก็นอน
ดี เนี่ยแต่ละมุมแต่ละมุมก็สวยนี่ก็มุมนี้ก็สวย เขาก็ไม่มีใครเขาว่าว่าจะไปวาดร้านอาหารเขาหรือจะไปถ่ายรูปร้านอาหารก็น่ารักทุกคน
ใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครมาไล่ เนี่ยมุมนี้ก็สวย
นี่นะ เดินเที่ยวเชิญฮะ คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่เมืองเอกิชามคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีไวน์เป็นศูนย์กลางเหมือนกัน
ถูก
คุณผู้ชมนี่คือเมืองที่3นะฮะเราไล่เที่ยวเมืองเล็กกลางแล้วมาเมืองใหญ่ของแคว้น
อาซา
ใช่แล้วนะครับ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเปิดอบรมระยะสั้นหลักสูตรพนักงานช่วยการพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุและการดูแลผู้ป่วยในเบื้องต้น 180 ชั่วโมงอบรมฟรีดูแลอาหาร3มื้อและที่พักพร้อมรับใบประกาศนียบัตรและโอกาสที่ท่านจะได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอบรมระหว่างวันที่ 5 กันยายนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2565 โดยคุณสมบัติของผู้สมัครมีดังนี้ผู้ที่มีสัญชาติไทยผู้ว่างงานหรือประกอบอาชีพอิสระและเป็นผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 มีอายุระหว่าง 20-50 ปีไม่จำกัดเพศจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าไม่เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นโรคร้ายแรงหรือโรคติดต่อร้ายแรงมีวุฒิภาวะและบุคลิกลักษณะที่เหมาะสมในการเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุสามารถเข้ารับการอบรมตลอดหลักสูตร 180 ชั่วโมงโดยมีสถานที่ฝึกอบรมทั้ง 6 จังหวัดดังนี้ สนใจติดต่อ 0989559892 0841276507 0946354492
สนับสนุนโดย True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
Small Group by Holiday Group
Missing someone.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ ในช่วงนี้เราก็พาคุณผู้ชมออกจากเมืองลิเควีย เพื่อเดินทางไปยังอีกหนึ่งเมืองที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยว และยังได้ชื่อว่าเป็นอดีตเมืองที่ขึ้นชื่อด้านการค้าขายไวน์อีกด้วยครับ และเมืองที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่ตอนนี้ ก็มีชื่อเรียกว่า เมืองเอคิเชม นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่เมืองเอกิชามคุณผู้ชมครับห่างจากเมืองสักครู่เมื่อกี้ประมาณสัก15
ถูก
นาที20 นาทีก็ถึงแล้วฮะ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ มีไวน์เป็นศูนย์กลางเหมือนกันเนื่องจากว่าเมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่ trade ไวน์หรือค้าขายไวน์ใหญ่มากในแคว้นนี้เลยคุณผู้ชมครับเมืองเป็นอันดับ2ที่พามานะฮะเพราะว่าที่นี่ได้รับรางวัลจากรัฐบาลฝรั่งเศส
ว่า
เป็นเมืองที่มีดอกไม้ประดับเมือง ยิ่งในหน้าร้อนนี่สวยที่สุดเขาใช้คำนี้
แค่นั้น
ฮะเขาบอกสวยที่สุดเลยเป็นเมืองที่มีดอกไม้ที่ทั้งเมืองระดมปลูกดอกไม้กันทุกบ้านเลยทำให้เมืองเมืองนี้สวยทั้งเมือง ได้รางวัลอันดับสูงสุดจากรัฐบาลฝรั่งเศส
เขาตั้ง
นี่ไงนี่ไง คุณนิรุตนี่ไง
อะไร
นี่นี่นี่
ก็แผ่นติดยังไง
นี่ไง
อะไร
นี่ เป็นไงเป็นไงนี่ รางวัลปี 2006 ได้รางวัล
มันนานมาแล้ว
Town and Village in Bloom นี
โอ้ตั้งแต่ปี
่
2006
ใช่ครับ เป็นต้นเลยนี่เป็นการยืนยัน นะครับ
แต่ว่าผมยังชอบเมืองเมื่อกี้อยู่
เดี๋ยวไปเดินดูกันว่าคุณนิรุตจะชอบเมืองนี้มากขึ้นไหมแต่เดินไปเรื่อยๆทางนี้ดีกว่าเชิญฮะ นี่ตรงนี้เป็นในส่วนของจัตุรัสคุณผู้ชมครับแล้วก็ข้างหลังเป็นพระราชวังชื่อเดียวกับเมืองเลยชื่อเมืองว่า
เอกิชาน
นี่เอคิชานเอคิชาม
ก็นี่ไงคาร์เวอร์จริงๆแล้วภาษาฝรั่งเศสเลยเขาจะเขียนแบบนี้เลยแล้วภาษาอังกฤษไปเขียนว่า E G แล้วก็
ครับ
E
C H H H E I M ชาม คุณผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้เรากำลังคุยกับเจ้านกเขาที่อยู่บนนั้นอยู่ คุคุรู
นกเขาที่ไหน
อ้าวนกอะไร
นกกระสาชัดๆโอ้โห
นกกระสาคุณผู้ชมนกกระสานี่เป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของแคว้นนี้เลยนะฮะแคว้นนี้คืออัลชาร์จ
ชื่อว่าแคว้น
ขออีกที
อัลซาช อัลซาช
อัลซาสนะฮะแคว้นนี้ก็อุดมไปด้วยเมืองสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วยิ่งถ้ามาหน้าร้อนผมบอกได้เลยว่าเมืองเนี้ยถ่ายรูปสวยทั้งเมืองเลยเดี๋ยวไปเก็บภาพมาฝากดูที่คุณผู้ชมลองดูที่ว่าจะเชียร์เมืองไหนดีฮะเชิญฮะ
แล้วท่านผู้ชมตัดสิน
ครับ
เชิญครับ
เมืองเอกิเชมเป็นหนึ่งในเมืองขนาดเล็กที่มีความโดดเด่นด้วยอาคารแบบบ้านกึ่งไม้หลากหลายสีสันที่ตั้งเรียงรายกันอย่างสวยงามเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายเลยทีเดียวครับและด้วยการได้รับการการันตีว่าเป็นเมืองที่มีการจัดดอกไม้ไว้อย่างสวยงามจึงมั่นใจได้เลยครับว่าใครที่ชอบดอกไม้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน
นี่ต้องวางแผนเดินดีๆนะ เดินดีๆระวังชน
ถ้าเดินไม่ดีชนเก้าอี้ตื่นโต๊ะให้ชนม้านั่ง
คุณผู้ชมนี่คือแผนที่ของเมืองนะฮะและนี่เป็นการยืนยันว่าเมืองเมืองนี้ในอดีตเป็นเมืองที่ค้าขายไวน์โดยเฉพาะจริงๆของแคว้นนี้นะฮะเจ้าขวดนี้คือรูปที่เราสามารถเข้าไปทดลองชิมไวน์ของแคว้นนี้ได้ทั้งหมดเลยโอ้โหไม่รู้กันเท่าไหร่แต่แล้วคนที่ชอบชิมไวน์แบบนี้มาที่เมืองนี้ น่าจะชอบ น่าจะเพลินเลยทีเดียวล่ะจะใช้คำนี้โอ้โห
หลังจากที่เราเดินเที่ยวชมรอบๆเมืองเอกิเชมกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมเดินทางกันต่ออีกประมาณ 20 นาที เพื่อเดินทางไปยังอีกหนึ่งเมืองซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับเมืองเอกิเชม และนับเป็นเมืองขนาดใหญ่ของแคว้นเลยทีเดียว ซึ่งภายในเมืองแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่บ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า กับเมืองกอมา นั่นเองครับ
คุณผู้ชมนี่คือเมืองที่3นะฮะเราไล่เที่ยวเมืองเล็กกลางแล้วมาเมืองใหญ่ของแคว้น
อัลซา
ใช่แล้วนะฮะเป็นเมืองใหญ่ขึ้นมาเมืองหนึ่งชื่อเมืองว่าเกามานะฮะเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่เมืองที่อยู่ถูกจัดอันดับว่าเป็นเมืองโรแมนติกอีกหนึ่งเมืองของฝรั่งเศสคู่รักมักจะมาเที่ยวที่นี่มาฮันนีมูนนะฮะนี่คือหนึ่งเมืองใหญ่ใน3เมืองอยู่ในเส้นทางไวน์ของแคว้นนี้นะครับที่นี่เป็นแหล่ง
ก็มา
เขาเรียกแหล่งผลิตแหล่งกำเนิดจิตรกรจิตรกรรมนักประติมากรรมหลายต่อหลายคนทีเดียว คนที่มีชื่อเสียงหนึ่งคนที่เราน่าจะรู้จักเขา
เขาคือ
ผลงานเขาก้องโลกเลยทีเดียวเขาคือคนที่ออกแบบเทพีเสรีภาพ
โอ
ออกแบบเท้พีเสรีภาพและที่ชาวฝรั่งเศสลงขันกันสร้างส่งไปให้สหรัฐอเมริกา เขาชื่อคุณเฟเดริกนะฮะนี่คือศิลปินที่กำเนิดจากเมืองนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะเที่ยวเมืองโรแมนติกเมืองใหญ่เมืองนี้นะฮะด้วยเจ้ารถสีเขียวคันนี้
อ๋อ อ๋อ รถไฟล้อยาง
รถไฟล้อยางนะฮะที่นี่ยังมีชื่อสมญานามว่าเป็นเวนิสแห่งฝรั่งเศสเล็กๆเหมือนกันมีครูมีคลองน่ารักเลยทีเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่ามันโรแมนติกแค่ไหนเล็กกลางใหญ่นี่เรามาหาพี่ใหญ่นะฮะแล้วคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ด้วยนะฮะ
ฮะ ที่ใหญ่แต่เราจะวิ่งเข้าไปหาที่เล็กๆเราไปตัดสินกันว่าเมืองไหนที่ท่านผู้ชมโปรดที่สุดชอบที่สุด
นี่ครับ
ผมยังไม่พูดตอนนี้
นะ
รอฟังท่านผู้ชมด้วย
นี่เรามา SML เลยของแคว้นนี้แคว้นเดียวฮะวันนี้เราเที่ยวแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
ดูที่ว่าจะเจ๋งแค่ไหน
เอา
เชิญครับเมืองใหญ่ของยุโรปกลาง
เชิญครับ อีก 2 นาทีจะออกแล้วรถไฟ
โอ้โห
สำหรับเมืองกอมาเป็นเมืองที่ได้รับการอนุรักษ์ให้คงสถาปัตย์และบรรยากาศของเมืองโบราณเอาไว้อีกด้วยภายในเมืองแห่งนี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งซึ่งรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ศาสนสถานหรือจะเป็นรูปปั้นสวยๆที่กระจายอยู่ทั่วเมืองก็น่าสนใจเช่นกันครับ
นี่การเที่ยวชมเมืองแบบประหยัดเวลาที่สุดนะฮะได้ครบ นะไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปคือการนั่งรถแทรมรอบเมืองเที่ยวแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีการอธิบายผ่าน เสียงเรียบร้อยเลยทั้งหมดแปลไปถึง14ภาษานะฮะเสียบแล้วก็ปรับภาษาตรงนี้นะครับเรื่องภาษามีทุกภาษาเลยยกเว้นภาษาไทยครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเมืองเหล่านี้นักท่องเที่ยวชาวไทยเราไม่ได้มาเที่ยวเยอะเท่าไหร่นะงั้นก็เลยอยากจะชวน แฟนรายการมาดูเมืองแบบนี้นะฮะที่แคว้นนี้แล้วก็ไปค่อยๆไล่เที่ยวแบบเราคือเล็กกลางแล้วก็มาเมืองใหญ่เมืองนี้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามชมครับ
อาหารฝรั่งเศสก็ต้องเรียกว่าเป็นอาหารที่เรียกว่ามีราคาที่สุด ผ่านมาเมืองนี้ลองเมนูแบบนี้นะครับจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆโดยเฉพาะเจ้าไส้กรอกเลือดแล้วก็สตูเนื้อ3อย่างแบบนี้
สุขภาพดีๆมีขายที่ไหนอ่ะ
มีขายที่ thaimidi.com ไง ไม่ว่าจะเป็นเส้นไข่ขาวนิ่มๆ อร่อยทานง่าย กระเทียมดำเบเนก้า คัดพิเศษเกรดพรีเมียม
ว้าว
ถ้าชอบหวานก็ต้องน้ำตาลลีฟ อร่อยง่ายๆ ได้ทุกเมนู
โห มีขายที่ไทยมีเดียคอมจริงๆด้วย
ช็อปสินค้าเพื่อสุขภาพผ่าน Facebook thaimidi.com ครบ 1,000 บาท รับทันที ส่วนลด 150 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565
สนับสนุนโดย True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
Small Group by Holiday Group กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ หลังจากที่เราได้เที่ยวชมเมืองสวยๆมา 3 เมืองแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพาคุณผู้ชม มาปิดท้ายการท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยอาหารฝรั่งเศสกับร้านอาหารชื่อดังในเมืองกอมากันครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องรสชาตินั้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ไปชิมพร้อมๆกันเลยครับ กับร้านพี่เฟลนั่นเองครับ
จากเดินเล่น นั่งรถอะไรนะรถไฟล้อยาง
รถแทรม
แทรมรถไฟล้อยางพาท่านผู้ชมไปเที่ยวนั่งชมรอบเมือง
ครับ
นั่นก็หมายความว่าทั้งวันอันเหน็ดเหนื่อยของเราก็จบมาที่อาหารอันน่าโอชะมากๆเริ่มต้นจากทางพี่เอดีกว่า
อาหารฝรั่งเศสก็ต้องเรียกว่าเป็นอาหารที่เรียกว่ามีราคาที่สุดเนื่องจากว่าการปรุงการจัดการวัตถุดิบ
พิถีพิถัน
พิถีพิถันมากจริงๆวันนี้ต้องขออนุญาตผิดกติกาเขานิดนึงจะได้มาครบเครื่องทีเดียวเลยนะฮะเริ่มต้นใกล้ๆผมนี่เป็นรวมมิตรเนื้อฮะนี่มีตั้งแต่หมูดองพวกนี้ใช้คำว่าดองได้นะดองหมูดองไส้กรอก3ชนิดถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นซีฟู้ดครับเป็นน้องแมวซ่อนฮะ
ไม่แซลมอน
น้องแซลมอนนะฮะ
เกือบหลุดไปแล้วแมวซ่อนโมบอง
น้องแซลมอนพาดอยู่บนเจ้าซาวเขาซะละฮะแล้วก็มีซอสครีม
มอเซล white cream sauce
ขาวฮะไว้ทานกับเจ้าปลาแซลมอนครับ
มี สลัดนี้ก็เป็นสลัดผักรวมทั่วไปแล้วก็เสริมด้วยเขามีตับเป็ด
ตับเป็ดฝรั่งเศสนี่
อยู่ตรงนี้
เก่งมากในการรับประทานตับเป็ดฮะ
มาถึงตรงนี้หน้าบางๆเนี่ย
นี่ฮะเป็นอะไรไม่ได้เลยเป็นน้องพิซซ่าก็ออกมาเป็นเรียบร้อยอย่างนี้ฮะ
ในนี้ก็มีสองอย่างคือมีเห็ดแล้วก็เบคอน
นะฮะ
ส่วนนี่สิปิดไว้เป็นความลับอุ่นอยู่ตลอด
นี่ อุ่นมาก
อุ่นร้อนเลยเนี่ย
หม้อเป็นหม้อเซรามิก
อันนี้ของพี่เอเลยเป็นเนื้อ3อย่างรวมกันสตูครับ
โอ้ ยคุณผู้ชม
ถามเขาว่าสตูอะไรบ้างในเนื้อ3อย่างเนี้ย
นะฮะ
เขาบอกว่ามีเนื้อแกะเนื้อหมูเนื้อวัว
สามอย่าง
แล้วก็ใส่ผักหลายๆอย่างไปเหมือนกับต้มจับฉ่ายเราอะผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นตรงนี้หนึ่งคำผมอยากให้คุณลองดูว่า
นั่น น้ำซุป
อุตส่าห์พูดมาถึงขนาดนี้แล้วตุ๋นกันมาทั้งวันแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมฮะใสปิ้งเลยฮะ
เห็นไหม
ไม่ได้มาแบบ
อันนี้จะเป็นช้อนกลาง
สีข้นเข้มอะไรฮะมาใสๆเลยนะฮะ
เป็นยังไงล่ะ น้ำก็หวานไหม
ที่แรกตั้งใจว่ามันต้องเจอความเค็มมาแน่เลยมันไม่เค็มฮะสดชื่นทีเดียวต้องใช้คำนี้ไม่ได้แบบหนักหน่วงมากโอเคเลยต้องใช้ว่าโอเคเลย
นะ
อันนี้เปื่อย
นะเปื่อยไหม
เปื่อย
เปื่อยมากเนื้อก็ตุ๋นมาตั้งวันแล้ว
หม้อนี้ต้องเรียนอย่างงี้ครับว่าเนื้อสัตว์ที่ใส่ทั้งหมดผมเข้าใจว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่มีมันเลยเข้ามาซุปสุขภาพมากมันไม่ค่อยมีน้ำมันอ่ะ
อ๋อไหนก็กินผักแล้วนี่นะ
ตัวเนื้อก็จะแบบ ฮะตัวเนื้อก็จะแบบเป็นแต่เนื้อสันเนื้อสันเลย
ก็เอาส่วนเนื้อที่ สันที่แข็งๆเลย
ใช่ฮะมาตุ๋นให้มันนุ่มลงแล้วก็ไม่ค่อยมีความมันเลยจากนั้นแล้วก็ทานแล้วสุขภาพดีครับสดชื่น เอาละ เราลองเจ้า
จะไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
จะไม่ต้องมีแคชชับอะไรเลยใช่ไหม ต้องใส่ไหม ต้องใส่แคชชับไหม
แป้งมันบางจริงแต่มันไม่กรอบมันเหนียวหนึบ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 แล้วก็ชีสมันก็ไม่ได้หอมมากเท่ากับตัวเห็ด
อืม
ผมว่าเห็ดมัน สะท้อนก็เป็นเห็ดป่าเห็ดอะไรเงี้ยผม
อืม
ตัวเห็ดมันกลิ่นเห็ดเห็ดอร่อยดีฮะ กลิ่นเห็ดเห็ดไปได้ครับ แต่โดนเห็ดนี่กลิ่นเห็ดกลิ่นเห็ดแบบเป็นพระเอกเลย80-90%เป็นกลิ่นเห็ดนะ
เขามีรส งั้นอาหารร้านนี้ก็ผ่านเช่นเดียว
อยู่กลางเมืองเลยคุณผู้ชมฮะอยู่กลางเมืองอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์แล้วก็อยู่ตรงที่เรามาขึ้นรถรางเมื่อกี้นะฮะผ่านมาเมืองนี้ก็ลองเมนูแบบนี้นะครับจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆโดยเฉพาะเจ้าไส้กรอกเลือดแล้วก็สตูเนื้อ3อย่างแบบนี้พิซซ่านี่ก็ใช้ได้ฮะรับรองลองดูตามนี้ฮะมาแล้วมาเที่ยวแล้วสั่งตามนี้นะคุณผู้ชมรับรองอร่อยแน่นอนครับ
ทานข้าวด้วยกันครับ
เมืองเอกเมืองนี้เมืองที่โด่งดังไปทั่วโลก
ใครก็รู้จัก
ไคเฟิงนะฮะ นี่คุณผู้ชมที่นี่แหละอ่านว่าไคเฟิงหวนคว้าเคลื่อนชี้ นี่เป็นบรรยากาศหัวค่ำที่ชื่นมื่นมากเหมาะกับการล่องเรือชมทะเลสาบที่สุดเลย
เกาะติดข่าวร้อนรอบวัน วิเคราะห์ประเด็นสำคัญเข้าใจง่ายด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง